สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้าวันนี้พวกเราสองคนพามาที่จังหวัดเชียงใหม่
พี่นกคะเอาเอาสบายๆได้ไหมคะ
เอาล่ะคะ
ดูดูดูเกรงๆไปนะคะ
โอเคค่ะ เอาใหม่นะคะ
เอาใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพวกเราสองคนนะคะจะพาทุกท่านนะคะ มาเยี่ยมชมคอนโดมิเนียมไกลถึงจังหวัดเชียงใหม่กันเลยค่ะ
ค่ะ
โครงการนี้เนี่ยมีชื่อว่าดีเวียง สันติธรรมนะคะ เป็นบูติคคอนโดใจกลางเมืองนะคะ อยู่ใกล้คูเมืองเชียงใหม่แค่นิดเดียวเองค่ะ
ใช่ค่ะ ความโดดเด่นของโครงการนี้นะคะ คือการนำศิลปะล้านนานะคะ และความโมเดิร์นมาผสมผสานกันไว้ได้อย่างลงตัวเลยค่ะ
ค่ะ
คุณพี่นกคะแต่ก่อนที่เราจะไปชมโครงการด้านในนะคะ เราไปดูเส้นทางการเดินทางไปยังโครงการดีเวียง สันติธรรมกันก่อนดีกว่าค่ะ
ดีค่ะ ไปเลยค่ะ
ออกจากท่าอากาศยานเชียงใหม่ให้เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนมหิดล ตรงไปประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ เมตร ให้เลี้ยวซ้าย จุดสังเกตคือมหาวิทยาลัยฟาร์อีสเทิร์น ขับตรงไปเรื่อยๆตามถนนมหิดล และเข้าสู่ถนนบุญเรืองฤทธิ์ บริเวณแจ่งกู่เฮือง เมื่อถึงแยกแจ่งหัวริน ให้รอสัญญาณไฟจราจรเพื่อตรงเข้าไปถนนหัสดิเสวี ตรงไปเรื่อยๆตามถนนหัสดิเสวี จะเจอด้านหลังโครงการ ให้เลี้ยวขวาเข้าถนนหัสดิเสวีซอยหก จากนั้นเลี้ยวซ้ายเพื่อวนเข้าสู่หน้าโครงการ โครงการจะอยู่ทางด้านซ้ายมือ
โครงการดีเวียง สันติธรรมนะคะ เป็นโครงการคอนโดมิเนียม low rise นะคะ สูง ห้า ชั้นจำนวน สอง อาคารนะคะ โดยมียูนิตพักอาศัยทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ สองร้อยหกสิบสี่ ยูนิตนะคะ หรือแบ่งเป็นอาคารละ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ยูนิตนั่นเองค่ะ
ค่ะ เมื่อเดินเข้ามาด้านในนะคะ ก็จะเจอที่จอดรถทางด้านซ้ายและด้านขวานะคะ อยู่ใต้อาคาร A และอาคาร B ค่ะ ซึ่งโดยรวมแล้วก็ประมาณอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ค่ะ พี่นกคะตอนนี้นะคะ เราก็ยืนกันอยู่บริเวณข่วงเมืองกันค่ะ
ข่วงเมืองคืออะไรคะน้องบิ๋ม
ข่วงเมืองนะคะ ก็เป็นคำเมืองค่ะ แปลว่าลานกิจกรรม ซึ่งก็หมายถึงว่าเป็นส่วนของใช่เป็นพื้นที่
อืม พื้นที่ส่วนกลาง
เป็นพื้นที่ส่วนกลาง เป็นลานกิจกรรมสำหรับทุกคนที่เข้ามาอยู่ในนี้
อืม ค่ะ แล้วก็พื้นที่ส่วนกลางของโครงการนี้นะคะ เขาก็มีในส่วนของศาลานะคะ ซึ่งศาลาตรงนี้เนี่ยออกแบบในสไตล์ล้านนานะคะ ที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะคะ ทางด้านซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นส่วนของอาคาร B นะคะ เป็นประตูทางเข้า ส่วนทางด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นส่วนของทางเข้าอาคาร A นะคะ โดยล็อบบี้ของสองอาคารเนี่ยเขาแยกออกกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะคะ ถ้ามองไปในส่วนของด้านหลังเป็นอะไรคะน้องบิ๋ม
ด้านหลังนะคะ เราก็จะเห็นวิวสระว่ายน้ำนะคะ ยาวไปนะคะ สระว่ายน้ำนี้นะคะ มีความยาวถึง ยี่สิบเอ็ด เมตรนะคะ แล้วก็มีอ่างจากุซซี่ให้
ค่ะ ค่ะ แต่ว่าที่นี่เขาไม่มีสระเด็กให้นะคะอืมเชื่อมต่อไปอีกเลยไปตรงนู้น
สองจุด ใช่ค่ะ เชื่อมต่อไปอีกตรงนู้นนะคะ แล้วก็จะเห็นศาลาตรงทรงล้านนาอันนึง ไม่ใช่อะไรค่ะพี่นก ตัวนั้นนะคะ คือฟิตเนสนะคะ ด้านในมีเครื่องออกกำลังกายด้านในค่ะ
อ๋อ เรียกว่าในโครงการนี้นะคะ แทบทุกจุดนะคะ เขาออกแบบออกมานะคะ ให้มีกลิ่นอายในสไตล์ล้านนาเกือบทั้งนั้นเลยล่ะค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ ยังไงเดี๋ยวเราไปดูห้องพักด้านบนกันค่ะ
ค่ะ
เข้ามาดูในส่วนของห้องพักกันบ้างนะคะ ในส่วนของห้องพักเนี่ยเริ่มจากประตูเลย ประตูเนี่ยนะคะเขาเป็นระบบแบบ digital door lock นะคะ แล้วก็โดยรวมของห้องนี้เนี่ยนะคะ ห้องนี้เป็นห้องสตูดิโอขนาด สามสิบ ตารางเมตร แบ่งสัดส่วนออกเป็น สี่ ส่วนด้วยกันนะคะ ก็คือในส่วนของ living area ในส่วนนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะคะ ห้องน้ำ แล้วก็ในส่วนของห้องครัวค่ะน้องบิ๋ม โดยรวมแล้วเนี่ยนะคะ ความสูงจากพื้นถึงฝ้าเนี่ยของห้องนี้เนี่ยอยู่ที่ สองจุดห้า เมตร พื้นเนี่ยปูด้วยกระเบื้องลามิเนตนะ ส่วนทางด้านซ้ายมือเนี่ยนะคะ ก็จะวางเป็นส่วนของมุมทานข้าว ซึ่งจะวางโต๊ะทานข้าวขนาด สอง ที่นั่งได้อยู่ที่มุมนี้นะคะ ก็ ระยะนั่งก็กำลังโอเคเลย ถือว่าไม่ได้แคบจนเกินไปนะ ถัดไปเนี่ยเชื่อมต่อกันก็จะส่วนของโซฟา โซฟาแล้วก็จะนั่งที่มุมนี้ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็จะเป็นส่วนของชั้นวางทีวี แล้วก็เราก็วางทีวีได้นะคะ วางใหญ่หน่อยก็ได้นะคะ เพราะถือว่าระยะห่างระหว่างการดูทีวีเนี่ยค่อนข้างกว้างอยู่พอสมควรนะคะ แล้วก็นิดนึง ห้องนี้เนี่ยนะคะเขาขายเป็นแบบ fully furnished ใช่ไหมน้องบิ๋มใช่ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ก็คือ fully furnished ของที่เนี่ยเขาให้เฟอร์นิเจอร์แล้วก็เกือบครบชุดเลยทีเดียว แต่ว่ายกเว้นแค่เครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ
แล้วก็มีแอร์ให้ด้วยนะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้านี่จะมีมีแอร์ให้อย่างหนึ่งสำหรับห้องสตูดิโอเนี่ยจะมีแอร์
อืม
หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู ให้หนึ่งตัวค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เข้ามาถึงในส่วนนี้กันแล้วนะคะ ก็คือห้องส่วนของห้องนอนของห้องสตูดิโอนะคะ ตรงนี้นะคะเขามีฉากกั้นห้องเป็นประตูบานเลื่อนให้ด้วยแบบนี้นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นสัดเป็นส่วนมากเลย เหมือนกับว่าเราซื้อห้องสตูดิโอแต่ได้ห้อง one bed มาหนึ่งห้องค่ะ
ค่ะ โอเค ในด้านในของห้องนอนนี่นะคะ ห้องนอนเนี้ยเขาจะให้เตียงขนาด queen size ก็คือขนาดไซส์ห้าฟุตมาให้ด้วยนะคะ โดยที่ด้านข้างเตียงเนี่ยนะคะ ยังมีระยะสำหรับวางเอ่อโต๊ะหัวเตียงได้อีกสองข้างแบบสบายๆเลยนะคะ ส่วนพื้นที่ทางด้านปลายเตียงนะคะ ปลายเตียงเนี่ยเขาก็จะมีตู้มาให้นะคะ แล้วก็จะมีแอร์ไดกินมาให้อีกหนึ่งตัวนะคะ ในส่วนของหน้าต่างนะคะ หน้าต่างของที่นี่เนี่ยก็จะด้านล่างจะเป็นแบบหน้าต่างบาน fix นะคะ แล้วก็ด้านบนเนี่ยจะเป็นบานสไลด์นะคะ เดี๋ยวเราลองตามไปดูในส่วนของ
ห้องครัวแล้วก็ห้องน้ำกันค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ตรงนี้นะคะเราจะเข้ามาในส่วนของห้องครัวนะคะ แล้วก็ห้องน้ำตรงนี้นะคะต้องระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าธรณีประตูตรงนี้ค่อนข้างที่จะสูงมาก กั้นระหว่างห้องครัว ห้องน้ำแล้วก็ห้องนั่งเล่นค่ะ ถึงห้องครัวกันบ้างนะคะ ตรงนี้ห้องครัวนะคะก็จะมีชั้นวางของให้นะคะ แล้วก็จะมีเคาน์เตอร์ตรงนี้ให้ ผิวหน้าตรงนี้เคาน์เตอร์นะคะ ก็จะเป็นหินสังเคราะห์นะคะ สีขาวค่ะ ดูค่อนข้างแข็งแรงเลยทีเดียวนะคะ ค่ะ ตรงนี้นะคะ บิ่มก็ยืนอยู่ที่ระเบียงนะคะ ตรงนี้นะคะก็ทางโครงการนะคะ ได้ติดตั้งท่อน้ำดี ท่อน้ำทิ้งนะคะสำหรับวางเครื่องซักผ้าเอาไว้ให้ค่ะ แล้วก็จะมีคอมเพรสเซอร์แอร์อยู่ตรงนี้นะคะ
ในส่วนของห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำเนี่ยจะได้ตามแบบนี้เลยนะคะ ก็คือจะมีสุขภัณฑ์เป็นของ American Standard นะคะ แล้วก็มี Shower Box แบบสามตอนแบบนี้มาให้นะคะ ยกเว้นส่วนที่ไม่ได้ก็คือในส่วนของเครื่องทำน้ำอุ่นเท่านั้นเองนะคะ ในส่วนนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ กระจกเนี่ยจะได้เป็นกระจกเต็มบานสูงถึงฝ้าเลยทีเดียวนะคะ ถือว่าค่อนข้างใหญ่แล้วก็ทำให้ห้องน้ำดูโปร่งทีเดียวละค่ะ
ค่ะสำหรับห้องนี้นะคะเป็นห้องแบบหนึ่งห้องนอนค่ะพี่นกขนาด
ค่ะ
สามสิบเจ็ด ตารางเมตรค่ะ ตรงนี้นะคะทางโครงการนะคะได้ตกแต่งให้ดูเป็นตัวอย่างด้วยโทนสีสว่างค่ะทำให้ห้องขนาด สามสิบเจ็ด ตารางเมตรเนี่ยดูกว้างมากยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะ แล้วก็ห้องนี้นะคะขายเป็นแบบ fully furnished เหมือนเดิมนะคะ โดยฟังก์ชันการจัดวางของห้องนี้เนี่ยก็จะแตกต่างจากห้องสตูดิโอเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันการจัดวางของห้องนี้กันนะคะ ห้องนี้เนี่ยเข้ามาด้านในนะคะ ด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นมุมในส่วนของโต๊ะทานอาหารนะคะ ซึ่งโต๊ะทานอาหารของห้องนี้เนี่ยจะใหญ่กว่าห้องที่แล้วนะคะ ก็จะได้เป็นแบบสี่ที่นั่งนะคะ มุมนั้นแรกจะอยู่โซนด้านนี้ค่ะ ในส่วนของ living area ของห้องนี้นะคะ ก็จะมีระยะดูทีวีเนี่ยที่สั้นกว่าห้องที่แล้วนะคะน้องบิ๋ม แต่ว่าก็ยังถือว่าอยู่ในระยะที่ดีเลยทีเดียวนะคะ ก็ยังสามารถดูได้โอเคเลยนะคะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นกระจกบานสูงเหมือนเดิมนะคะ ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นแบบบานฟิกนะคะ ส่วนด้านบนเนี่ยนะคะจะเป็นแบบบานสไลด์นะคะ สามารถเปิดออกไปรับลมได้ค่ะ
ค่ะแล้วเอ่อผ้าม่านได้ด้วยไหมคะพี่นก
ผ้าม่านของโครงการนี้เขาให้ด้วยนะคะน้องบิ๋ม
ค่ะ
โอเค เดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นกันไหมคะ
ค่ะ
ในส่วนของห้องนอนนะคะ ก็จะได้ตามแบบนี้เลยนะคะ ได้เฟอร์นิเจอร์ตามแบบนี้นะคะ แต่พิเศษตรงที่นะคะ พื้นที่ด้านปลายเตียงเนี่ยจะติดตั้งเป็นชั้นวางทีวีมาให้ด้วยนะคะ แต่ว่าหรือว่าจะติดตั้งเป็นทีวีเป็นแบบแขวนผนังก็ยังได้นะคะ ส่วนห้องนี้เนี่ยเขามีแอร์มาให้ด้วยอีกหนึ่งตัวค่ะ
ค่ะห้องน้ำห้องนี้นะคะก็สามารถเข้าได้จากทั้งสองทางค่ะจากห้องนอนนะคะแล้วก็ได้อีกทางหนึ่งจากห้องนั่งเล่นนะคะส่วนเอ่อที่ให้มานะคะก็จะมี shower box นะคะแล้วก็โถสุขภัณฑ์อ่างล้างหน้าค่ะ
ครัวห้องนี้นะคะ เป็นแบบครัวปิดนะคะ ทางโครงการนะคะ ติดตั้งเป็นประตูบานสไลด์มาให้นะคะ เวลาที่ทำกับข้าวนะคะ กลิ่นจะได้ไม่ลอยออกไปด้านนอกนะคะ โดยขนาดพื้นที่ครัวของห้องนี้เนี่ยนะคะ จะมีขนาดใหญ่กว่าแบบสตูดิโอนะคะ ซึ่งพื้นที่ตรงนี้นะคะ ก็จะยาวกว่านะคะ โดยวัสดุอะไรเนี่ยเหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะมีพื้นที่เก็บของมาให้ค่อนข้างเยอะกว่าเลยทีเดียว
ตรงนี้นะคะเป็นพื้นที่สำหรับวางเครื่องซักผ้านะคะทำให้ไม่ต้องไปวางเครื่องซักผ้าที่ระเบียงด้านนอกแล้วก็ในตรงระเบียงด้านนอกนะคะตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ติดตั้งเครื่องคอมเพรสเซอร์แอร์สองตัวนะคะทำให้บริเวณนี้ค่อนข้างร้อนทีเดียวค่ะ
โครงการดีเวียง สันติธรรมนะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่โครงการคอนโดมิเนียมตากอากาศที่ตั้งอยู่ท่ามกลางหุบเขานะคะ แต่ว่าภายในโครงการเนี่ยเขามีพื้นที่สีเขียวมาให้นะคะ ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวค่ะ ยังไงก็ยังรู้สึกถึงความใกล้ชิดธรรมชาติอยู่นะคะ และโครงการนี้เนี่ยเขาตั้งอยู่ใจกลางเมืองเชียงใหม่เลยแหละค่ะ ทำให้การเดินทางไปไหนมาไหนนะคะ สะดวกสบายทีเดียวละค่ะ
ค่ะจุดเด่นของโครงการนี้นะคะอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือการใส่ใจในรายละเอียดค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตกแต่งการออกแบบนะคะที่จะมีสไตล์ล้านนาการใช้ตัวอักษรสไตล์ล้านนานะคะเรียกได้ว่านะคะกลิ่นอายความเป็นล้านนาเนี่ยอยู่ทั่วทั้งโครงการเลยล่ะค่ะ
ค่ะ และสำหรับใครนะคะที่ชื่นชอบคอนโดมิเนียมสไตล์ล้านนานะคะ แต่ยังคงความเป็นโมเดิร์นอยู่แบบนี้นะคะ ยังไงลองแวะเข้ามาชมโครงการคอนโดมิเนียมโครงการนี้ดูนะคะ ดีเวียง สันติธรรมค่ะ และพบกับเราได้ใหม่นะคะ ในโครงการหน้าสำหรับวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า